เลดี้ปรางตอบชัดความสัมพันธ์โอบ โอบนิธิตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถูกจับตาความสัมพันธ์มาโดยตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณและหนุ่มโอบ โอบนิธิ เพราะช่วงหลังมีคนตาดีแอบเห็นคู่นี้เที่ยวทะเลที่ภูเก็ตด้วยกัน แม้ว่าจะไม่ได้เห็นภาพคู่ แต่ก็มีภาพหลุดทั้งคู่เดินด้วยกัน และตอกย้ำเข้าไปอีกว่าภาพทั้งคู่ใส่เสื้อเหมือนกันหลุดว่อน และล่าสุดสาวปรางก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ไปภูเก็ตคือไปทำงาน เห็นภาพเปรียบเทียบจริงๆ ตอนแรกไปทำงาน พอทำงานเสร็จก็เลยอยู่ต่อ เลยชวนเขา ไม่ได้ไปกันสองคน มีเพื่อนๆไปด้วย สังเกตว่าเราก็ทำตัวธรรมชาติ ใจเย็นๆนะทุกคน เข้าใจว่าอยากให้เป็นธรรมชาติ มีข่าวออกมาเรื่อยๆ ทุกคนอินอยากให้เป็นคู่จริง ซึ่งก็เข้าใจและโตแล้ว อยากให้เป็นตามธรรมชาติ ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน มีแต่เรื่องดีๆให้กันให้เวลาไปเรื่อยๆ การไปเที่ยวด้วยกันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น พัฒนากันมากขึ้น ข่าวที่เขียนออกไปก็คือไปไกลกันมากขึ้น เพื่อนคือคนปล่อยโป๊ะ เพื่อนอยากเห็นเรามีความสุข ส่วนเสื้อเบอร์10เสื้อเจ้าปัญหา คือคนที่สะสมเสื้อจะรู้ดี เราซื้อเอง ต่างคนต่างซื้อ ส่วนเบอร์10มีเบอร์เดียว มีคนละตัว แอบวีนฝ่ายชายคือไม่รู้ว่าจะใส่ตอนไหน หนูต้องใส่ก่อน ความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี ไม่อยากเร่งรีบอะไร เป็นมิตรภาพที่ดี ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันดีก็อาจจะอยู่ตรงนี้ ฝ่ายชายน่าจะเข้าใจ ถ้ารักต้องรอได้